สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำชุดกิจกรรมอัจฉริยภาพ Qs นะคะ เด็กๆนาที 22 วันนี้จะให้เด็กๆสังเกตสีแล้ววงกลมเลือกภาพที่ถูกต้องนะคะ วันนี้มีของเล่นหลากสีมาให้เด็กๆได้สังเกตกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆมองดูที่แท่งสีแต่ละอันนะคะ มีสีแดง สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีฟ้า คุณครูจะเอาแท่งสีทั้งหมดเนี่ยมามัดรวมกันให้เป็นรูปวงกลมเด็กๆทายสิคะว่าภาพที่เด็กเห็นเป็นวงกลมจะเป็นภาพไหน ภาพนี้ ภาพนี้ หรือภาพนี้นะคะ ถ้าหากสังเกตดีๆ เด็กๆต้องสังเกตจากแท่งสีนะคะ เอาละค่ะคุณครูเฉลยเลยนะคะ เราต้องเลือกภาพนี้ค่ะ เพราะอะไรเด็กๆดูได้เลยค่ะภาพข้างนอกเป็นสีแดงเห็นไหมคะ ชั้นที่2เป็นสีเขียว ชั้นที่3เป็นสีส้ม ส่วนชั้นที่อยู่ตรงกลางสุดคือตรงนี้ค่ะ สีฟ้าเห็นไหมคะ อันนี้ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ วงกลมเลือกได้เลยค่ะ ง่ายๆกิจกรรมนี้ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยเด็กๆคะ อย่าลืมทำกิจกรรมเสร็จก็ส่งรูปภาพให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เราจะเจอกันใหม่วันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ